ป๊าดพี่น้องครับใครมาบุกโดมมา เบนเบน มีแขกมานี่ป๊าดไปจังไหนมาจังไหนนี่
มาหาพ่อซื้อคิดฮอด
แม่มีแผนบ่
บ่มีแผนเลยมาอีหลี
กลัวมีแผนได้นี่
บ่ได้มีแผนมาหาแม่คิดฮอดแม่
อู้ยเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลมากเลย
วันนี้เขา จะมีแผนอะไรพ่อ
ขับรถมาจาก กาฬสินธุ์น่ะ
ก็ใช่
ป๊าด
เอามาหาพ่อคิดฮอดนี่แม่คิดฮอดที่สุด
เอาเพื่อนนี่รถ ที่สอง
แม่นตกซ้ำมื้อนี้เนาะ
โอ้บ่ตกอยู่นี่บ่ตก
เอออยู่นู่นน่ะตกมานำทางแต่ว่าก็มา
ป๊าดบรรยากาศ
ใช่ค่ะบรรยากาศ
ดีจองโต๊ะแล้วเหรอของพ่อบ้าง
จองแล้วโต๊ะเออเราก็นั่งด้วยกันไปหมดนั่นแหละ
พี่หนุ่ยพี่จอย บ่จะนั่งยังไงของพ่ออยู่ข้างนอกนี่
บอกห้องหนูอยู่โต๊ะหนึ่ง
อุ้ย
นั่งน้ำแน่เด้อ
VIP ผมได้บอก
ทำงาน มานั่งอะไรถ่ายคลิป
ต้อง
ใช่ไหม
ของเราเนี่ยก็คือแบบว่าเสียเงินไม่ว่าแต่ว่าเสียหน้าไม่ได้
โอ้
<laughs> ก็เลยเอาเลยว่า
สุดยอดสุดยอด
เอา VIP ไปเลย
เอาขึ้นมาลงมาคน
ครับ
ขึ้นลงมา
เราท่าแปลงอยู่ติ
เนี่ยอุ้ย
โอ้
ข้ากูพระเอกหมอลำเนาะ
เราเห็นพ่อนั่นล่ะถือกล่องนั่นน่ะเราก็เลยแบบว่า
อ๋ อย่านหนาสด
ท่าแป้งท่าหยังก่อน
อ๋อ
เอาลงมาท้อให้ทายแน่คุณน่ะทายคือกัน
คือกัน ตายคือกันตายคือกัน
ไม่คือยาวเลย
ไปแล้ว
ไปไหน
ไปห้องแล้ว
โอ้
ป้อมแปมไปใส่เอาพ่อ
โทรนำ ออกมาตอนนี้เลย
เอาเนี่ย
ป๊อปแปมบอกว่าจะออกมา4 โมงนั่นนี่
ตอนนี้เรามาถึง
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แล้ว แต่ว่าจะมาหามันจะมา
สุดไหม
โอ้เขาตะเลิกเวียก
เบิ่งว่าปอมแปมน่ะเป็นวันที่หนึ่งของการ
ว่าสิเปลี่ยนออกอีกแล้วครับเด้อ
แต่ง
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หนูก็เลยไม่รู้ว่า
โทรหาเลย
ปวดเอว
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
นั่น
ใช่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
หมายถึงว่าจะเป็น character เปลี่ยน character ใช่ไหม
นวดแล้ววงหนึ่งนี่ 2 ชั่วโมง
ตกต้นไม้ว่าน
ใช่
แม
อีก20 มื้อ
่
ต้นไม้อยู่บ้านหน้าบ้านมันยื่นก็ตัดบ่ได้
เอา
แต่ง
พาดลงเลย
นี่
ตัวลอยดีเนาะ
กำลังโทรหา
เอา
ปอ
กำนั้นเนาะ
คือว่าจังไหนปอเอาทะเบียนเด้อ
มา
มาจากทีมงานบอกพี่สอ
แม่นครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ครับ
สุภูสุขคนครับฝากเนื้อฝากตัวไอ้ว่าจะมาออดิชั่นเป็นพ่อพญา
โอ้ย
ได้บ่
การแข่งตัวได้อยู่นี่
บ่หลับเฮ้ย
บ่ละนอนนะเปล่าพอ
พ่อพญาต้อง40อัพเลยครับ
บ่ ไม่รับสาย
ไม่รับสายแปลว่า
ป๊า ด
นอนครับ
แสดงว่าไม่รับ
ฝนตกอากาศครึ้มเพิ่นนอน ไผ
ฝนในสายที่มาตก
ป้อมแปมบ่
ปอมแปมบ่รับสาย
เมื่อวานเห็นอันพากันไปอัน
มี
มันอยู่ไสเกาะ
วันนี้นี่ไก่ๆนี่
มันมีตำบักหุ่งบ่
มี
มองมันเลยทำเบ็ดเลยมีทุกตำเลย
แซ่บพร้อมบรรยากาศดี
ป๊าด
อาจารย์บาส่วนไปอยู่ จะมาบอกว่าอร่อย
พ่อแปม
นะ
อ่า
อยู่ไหน
อยู่ห้อง
เขากำลังจุอาอยู่
มึงเฮ็ดหยัง
โอ้
เอาก็นอนตัวเนาะ
นั่นจุอา
มึงออกบอกว่าสิออกมาจากโมงเกาะ
4 โมงฝนตกกะลาเลยบ่ไป
ฝนในสายฝนในสายกูถามมึง
ตกอยู่ใส
โอ้ยมาเบิ่งอยู่หอแน่
แน่ อุ้ย
ท่วม
มีแขกมาหานี่
อืม
ออกมา
โอเค
<laughs> โอเคแบบควายของ
นอน
โอเคแบบบ่เต็มใจอีผากมึงเอ้ย
<laughs>
มาบ่นี่
โดนแล้วผมแปมโดนแล้ว
เฮ้
คันบ่มาสิไปก่อนเด้
ไปจวดคาเฟ่
เออสิไปจวดแล้วมามาออกมา
ตัวละอีกแล้ว
อ่า
เออเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันออกมา
จักอยู่ไซฝนนั่น
นี่จะ
ขาห้อง
เอ้า
ห้องก็ซื้อ
ตกลงมื้ออื่น22อยู่สารคาม
ใช่ใช่
ใช่
พอไปกี่โมง
ใช่อยู่น่าจะไปสักบ่ายสาม
เริ่ม 1 ทุ่ม อ๋อได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้า
บ่าย
ถ้างั้นหนู
งั้นผม
สาม
จะออกมา
ก็ได้ทำงานอยู่
เออเจอกันประมาณบ่ายสาม 4 โมงเย็น
เพราะว่าเพราะ พรุ่ งนี้หนูเปลี่ยนเวรเรียบร้อยแล้ว
ม
อืม
คือ
24 25 26ล่ะ
า
แล้ว
พร้อมเลย
พร้อมเลยค่ะ 27เวรเช้า
มา <laughs>
เพราะว่า
เราก็มา26ก็ได้ 26 บ่าย
ใช่เรามา 26ตอนบ่ายเพราะว่าถ้าไปบ้านพ่อนะต้องเต็มที่ถ้าบ่เต็มที่คือบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันมวนไปหาเซียวดิ
อย่าบอกซุ่มนั้นเด้อ ทักบอกอย่างดัง
อย่าง
เออเออไม่ต้องบอก
บ่ได้บอกเซียวว่ามันเห็นเบิดหรอบอก
เซอร์ไพรส์เลย
เห็นแล้ว
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เห็นคลิปนี้แหละ
ไม่เขาไม่ค่อยดูกัน
ป้า
เขาเจ้าเฮ็ดเวียก
เอาปลาร้าแกลลอนมาให้หน่อย
พูด เพิ่นเฮ็ด
แม่
นี่เป็น
บุญกฐินบุญ
หนูอยากชิม
แกลลอนกับมี่ป่ะ
กฐิน สวัสดีครับป๋า
ฮะ ไม่เอามาแกลลอนหนูจะเอาไปให้แม่หนูชิมหนูไปบอกว่าปลาแซ่บปากแดงคือ number one แม่หนูเลยว่าเอามาซิมก่อน
10 แกลลอน
เอามาแกลลอนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
แต่ว่ามันแซ่บ
บุญกฐินเพิ่น
ในปะใส่ปลาแดกตำบักหุ่งอร่อย
บุญกฐิน
ใช่
วันที่อะไรบุญกฐิน
วันที่10ท่วมกับของพ่อ
แต่หมอลำจ่าย
11 ตุลาเหรอ
ใช่
เบิดเรียบร้อยแล้วหมอลำ
หมอลำใจเบิดแล้ว
คณะไหน
ไปกินเขานะคะเป็นของอ้ายภูมิมอยออนทัวร์มาจากกันทรลม
อีหยังเนาะปุ่มมวย
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตซื่อๆ
ออนทัวร์ เออโอ้
คือพวกไอ้มินิคอนเสิร์ต
สอดแจ้ง
สอดแจกว่าหอดตีหนึ่งนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าภาพมา
โอ้ก็จะมาฮอดปีคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
อืม
แมน
อันเปิดวงพุ่นล่ะครับเปิดวงพุ่นแล้วก็มานี่ตัวเนาะแม่นบ่ล่ะเออ
มาหาพ่อคือเก่า ใช่ เออก็เอิ้นพ่อไปกินข้าวคือเก่าพ่อก็ไปกินข้าวแต่ว่า
กินข้าวที่ไหน
กินข้าวที่บ้านไง
บ้านไหน
เอาบ้านหนูอยู่เนี่ยอยู่ไปทางกันทละแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
เอ้าบ่ เราก็เคยไปอยู่ก็ว่าไงไปงานของใช่ไหม
ไม่ไกลเออนั่นละบ้านนั่นละ
เออก็ไปอยู่แต่จะให้ไปวันไหน
เออ
ไปวันไปตอนเช้าของวันนั้นได้ไหมล่ะหรือว่าไป
11 อุ้ยไปไม่ได้เพราะว่าต้อง
หรือ 12ก็ได้ 12 12บวช
ดูงาน
บ่ก็วันที่10ตัวเนาะมื้อโฮมห่อข้าวต้ม
เอาเออมือ 10ก็ได้
ได้
ปวดหัวปวดหัวพี่น้อง
10 ห่อข้าวต้มได้คอนเทนต์ห่อข้าวต้ม
ไปวันไหนก็ได้ค่ะ
ไม่มันต้องดูงานเด้
แต่ว่างานนี้
เออ
แมน
มันไปไหนไม่ได้เด้
ผู้จัดการ
ไปเอาบุญน้ำเด้อพอเด้อเอาบุญน้ำกัน
เออ อยากไปอยู่แต่ว่ามันจ้อกันแหมทั้งนี้ก็ใช่ไหมล่ะ
งานนี้ แมน
ทั้งนี้ก็ต้องเบิ่ง
อีหลีมันเป็นงานมันดีได้มือน่ะ
อืมใช่
งานนี้มวลมวลน้ำกันอย่างเดียวนะคะงดรับซองนะคะ
11 ตุลาวันเสาร์ ผู้ใด
ขึ้น
งานนี้
ผู้ใดอ่ะ
นั่นดับสอง
ใช่ค่ะงดรับซอง
ผู้ใด ผู้ใดอ่ะ
ทีมงานกำลังมาซ้อมครับ
แมนเขาเริ่มสอบ
เขาเริ่มซ้อม1 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
6 โมงเขาก็เริ่มมาแล้ว
ไปทักทายยายบุตรก่อน
ไปไหม
ครับ
สอบก็อยู่นะ
มีหอดสอดด้วยนะมีหอด
ซอกก็อยู่ไปเลยไปเลย
บอด มีหอดบอดหน่อย
ไปไหม ไปไหม ไปหาสอบ
นี่บอลหน่อย
มีหอดบอดหน่อยบอดหน่อยอยู่ใส่
ไปหาซอแป๊บนึง
บอดหน่อยอยู่ใส่
ก่อนนะไปไหมนุ้ย
คุยธุระอยู่มั้งกับครูไก่
อืมไม่พูดเลย
บอเราคุยเรื่องแดนเซอร์
ส
ผู้ใดสูโอ้
เล็กน้อย
นางเอกว่ะอุ้ย
โอแมนโอแมนโอแมน
ใคร
โอ้แม่
แว่นซื่อๆ
เอาเห็นน้องเขาไปเอาชุดกับแม่แก้มสวยมากเธอว่าเป็นงู
ใช่แล้ว แมนแมนเห็น
เบน
ดิน
อยู่เห็นอยู่
สีนั่นไหม
เจ้าต้องตัดชุดเด้
ชุดอย่างก็
ชุดเพชร
เอ้ย
ชุดเพชร
เป็นพ่อยกเตี๋ย
เอาก็เห็นว่าฟังซ้ำๆวันละหลายๆรอบ
อุ้ย เออ อ่าหลงมนคนซีส
ติ๊กตอกมันวนติ๊กตอกมันวน
ไม่ไม่ ของพ่อทำไมไม่เห็นสักรอบเลยวะ
ใช่ไหมพ่อยังไม่ได้ดูเลย
เออ วนหรือว่าตั้งใจวนอ่ะเอ
นั่นตั้งใจบนหรือเปล่าตั้งใจบนไหม
อ ต้องเรียกพี่ยาว
แค่เกินกับคนลุกแล้ว
นาน
ต้องเรียกพี่ยาวมาคุยแล้วแบบเนี้ย
แต่ว่า ไฟเสน่ห์ <laughs> จำได้ทุกคำเด้อจำได้ทุกคำ
ไฟส่วนนี้ไฟส่วนนี้
ไฟเสน่ห์
ตายระเบิดมึง
ไม่แต่ว่าน้องน่ารักจริงเพราะว่า
แต่เขาจะไปอยู่วงสองแล้ว
อ๋อเหรอแอดมินวงสองไปกับพ่อเหรอ
ไปแอดมินวงสอง อืม
ใช่
อืม
พี่หนุ่ยก็มีได้ไฟเสน่ห์เห็นไหมล่ะ
บอกแม่นี่
เนี่ยนะเห็นไหมนะเนี่ย
ไฟเสน่ห์ แต่ว่าน้องเขาน่ะขึ้นเวทีองอาจแบบว่ายิ้มอย่างเดียว
สวยไหม
ออร่าออ
สวยมาก
สวยมากเนาะ
ร่าออก
แต่ละคลิปนี่เอาน้องลงนี่ก็คือยอดปังมาก
ใช่ไหมยังไม่ได้
อืม
ใช่
ถ่ายสักคลิปเลยนะนี่
เพราะว่าวันนั้นเขาไม่ถ่ายไง
เออใช่ใช่เขาไม่ถ่ายพ่อกลับก่อน
เราก็เลยไม่ได้ถ่าย แมนวันนั้นอ่ะบอสไม่ให้ถ่ายแต่ว่า แบบถ่ายเฉพาะข้างนอกกันได้แต่ว่าก็เลยบ่ได้พากันถ่าย
24 เนี่ย แล้วมันจะจ้างรถแห่เลยเนี่ย
เอาก็หาน้ำมันนั่นล่ะของพ่อมีอยู่ไหมเพราะว่าแถบนั้นเขาเอาคิดถูกไง
อืม เรื่องเปิดเพลงเฉยๆชั่วโมงละ1,200ก็เลิศนะเนาะ
โอ้
เปิดเพลงแล้วใครจะเปิดให้เรา
ต่อใส่อะมีคนเปิดให้แล้วเนาะ
อืม
ชั่วโมงละ1,200
ขอแค่รถแฮมาจอดซื่อๆมั้ง
แต่ว่ารถแห่มันหนาฝนมันสิเข้ายากบ่
เออ
พ่อรถแห่มาไหมวันเกิด
ระดับนี้
ยังไม่ได้จ้างเลย
แต่ว่าโพสต์ไปแล้วแต่ว่าทางบ้านบ่ฮู้เด้
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ